ค่ะก็พอเราได้ปฏิบัติมากขึ้นมากขึ้นเนาะก็ทำให้เราเนี่ย ทำให้ตัวแม่ชีเองนะคะ เข้าใจนิสัยของตัวเอง ว่าแบบอ๋อเราเป็นคนอย่างนี้นี่เองเรามีนิสัยอะไรบ้างที่เป็นข้อดีข้อเสียนะคะแล้วไอ้นิสัยอย่างนั้นเนี่ย อ่ะ อะไรบ้างที่มันควรจะปรับแก้เนาะเอออะไรบ้างที่มันควรจะรักษาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่นเนาะ ตอนที่แม่ชีปฏิบัติธรรมนะคะก็ปรากฏว่าบางครั้งเนี่ย เราก็จู่ๆก็ไปคิดเรื่องราวอดีต นานมาแล้วลืมไปแล้วด้วยซ้ำเนาะนะคะ
ค่ะ
เฮ้ยแต่พอเราเห็นเรื่องราวในอดีตอันนั้นเนี่ย ทำให้เรา เราเพิ่งนึกได้อะว่านิสัยในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเพราะว่า เรื่องราวค้างคาใจในอดีตที่มันเคยมี ปมปมในอดีตที่มันมีนานมาแล้วเมื่อเด็กๆเลยนะเออแล้วพอปฏิบัติแล้วมัน มันจู่ๆมันก็ผุดขึ้นมาเรื่องราวนั้นมันก็ผุดขึ้นมา แล้วเราทำให้เราเข้าใจว่าปัจจุบันเนี่ย ที่เรามีนิสัยอย่างเงี้ยเรามีมี มีการแสดงออกอย่างนี้มีพฤติกรรมอย่างเงี้ย เฮ้ยมันได้รับผลกระทบมาจากเรื่องราวในวัยเด็ก เรื่องอะไรบ้างเนาะแล้วพอเราเห็นอย่างนั้นเนี่ยแล้วเราก็พอในมุมที่เราเห็นปุ๊บเนี่ย แล้วเราก็มีสติแล้วนะคะเราก็เข้าใจว่าปัจจุบันมันเปลี่ยนไปต้องเยอะแล้วเหตุการณ์หลายๆอย่างเนี่ยมันไม่เหมือนอดีตไม่เหมือนตอนเด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ถึงจะแบบ พอจิตมันเห็นอย่างนั้นนะมันก็เลยล้าง ปมในอดีตทั้งหมดอะ แล้วก็ หลังจากนั้นแม่ชีก็เลย อ่ะสามารถเป็นคนใหม่มีพฤติกรรมใหม่ ทำตัวใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบอันนี้เป็นประโยชน์ข้อหนึ่งเลยที่แม่ชีเห็นว่าแบบ โห นิสัยคนเรานี่มันเปลี่ยนไปได้นะถ้าเราเห็นเนาะว่าอะไรมันเป็นพื้นฐานอะไรมันเป็นรากฐาน นะคะ อืมแล้วก็ หรือว่าบางทีเนาะ ระหว่างช่วงที่เราปฏิบัติไปเนี่ย นะคะ ในบางอย่างเราไปเห็นกิเลสความอยากเอ่ยไปเห็นกิเลสนู่นนี่นั่นของเราที่มันกำลังผุดขึ้นขณะนั้นเอง ทุกจังหวะที่เราเห็นปุ๊บเห็นปุ๊บเนี่ยแล้วเรามีอาการละอายกิเลส ที่มันเกิดขึ้น เราก็เห็นแล้วไอ้จังหวะพอละอายปุ๊บมันก็ไม่กล้า ที่จะต่อ ให้มันเกิดกิเลสนั้นต่อ
อืม
ใจเรามันไม่สานต่อวิบากและไม่สานต่อพฤติกรรมเดิมๆที่เราเคยเป็น
อืม
พฤติกรรมความยินดีพอใจเดิมๆกันที่พอเรายินดีพอใจปุ๊บเราก็โห นะตั้งเจตนาหรือว่าไปไป ไปแสดงออกอย่างนู้นอย่างนี้เอาไว้อะไรเงี้ยเพื่อให้ได้ในมาในสิ่งที่เราพอใจ
อืม
พอเราเห็นปุ๊บอะเฮ้ย มันต้นเหตุคือความยินดีพอใจนะมันไม่ได้ต้นเหตุที่เราแบบมีพฤติกรรมต้องแสดงด้วยนี่อะไรอย่างเงี้ยมากมาย อ๋อเป็นเพราะว่าความยินดีพอใจในเรื่องราวอย่างเงี้ยพอเราเห็นต้นเหตุปุ๊บอะ
อืม
เราก็แค่ไปละที่เหตุไหมอะเราก็ไม่ต้องทำไมเราต้องยินดีพอใจกับมันด้วย โอ้ยไอ้แค่ความยินดีพอใจเป็นเหตุแห่งทุกข์ขนาดนี้เลยเหรอ
อืม อืม
อืมเป็นเหตุแห่งโอ้โหการวุ่นวายของชีวิตเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะ